การที่จะเลือกของให้ถูกใจแล้วก็ปรับตัวมาตลอดทุกๆ ช่วงเลยค่ะ กว่าจะ 50 ปีได้เนี่ยเรียนตามตรงว่าปรับตัวไม่ได้หยุดเลย มีลูกค้าเคยบอกว่าโอ้ยของพี่หมูเนี่ยเหมือนซาร่าแห่งวงการพรมเลยเนาะโอ้ลูกค้าตั้งให้เองเลย ก็คือว่าเราอารมณ์แบบ premium mass นะคะ คือพรีเมียมไหมพรีเมียมคุณจะไม่สามารถหาสิ่งนี้ที่ร้านอื่นๆได้ เพราะว่าเรา Exclusive เข้ามาเจ้าเดียวในประเทศ
เป็น 51 ปี ปีนี้เข้าปีที่ 51 แห่งความทรงจำมากๆค่ะ เข้ามาช่วยคุณพ่อ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมากค่ะ ที่เรียนจบสอบเสร็จวันสุดท้าย 7 มีนา 2530 พ่อส่งเข้าโรงงานเลย 2 คนกับพี่สาวก็ไปอยู่ที่โรงงาน แล้วเราก็ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ตอนนั้นหลังเรียนจบอยู่ยุคที่ใหญ่มากคือ 8 สาขา ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่เพียง 3 flagship store แล้วก็อีก 1 สำนักงานใหญ่นะคะทำตรงนี้กันให้ดีที่สุด เพราะว่าเรายุบมาปุ๊บเนี่ยในขณะที่ sizing เราเล็กลง แต่ยอดขายดีขึ้น การดูแลก็ใกล้ชิดขึ้นค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าโชคดีนะคะที่ว่าพี่เนี่ยก็เกิดบนกองพรมทำให้เรามองปุ๊บเราก็จะรู้เลยเพราะว่าเราโตมากับสิ่งนี้เรารู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีพี่ก็อ่านหนังสือแล้วดู magazine หรือว่าอ่านข่าวพวกแต่งบ้านแล้วก็จะเห็นเทรนด์ว่าเทรนด์อัปเดตที่สุดของตอนนี้คืออะไรนะคะแล้วก็เราก็ได้เลือกซัพพลายเออร์ระดับโลกแล้วก็เขาจะบอกเราว่าเทรนด์ปีนี้คืออะไรเส้นใยคืออะไรสีคืออะไรความสูงคือเท่าไหร่ก็เลยโชคดีค่ะว่าทำให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้นำแฟชั่นพรมไปแบบโดยแบบไม่รู้ตัวนะคะที่จริงก็พรมเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่เติมเต็มที่สำคัญที่สุดของบ้านเลยนะคะลองดูนะคะเฟอร์นิเจอร์วางเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะคะพอขาดพรมนี่มันจะดูเหมือนกับถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็จะเปรียบเสมือนใส่ชุดราตรีแล้วก็ยังใส่รองเท้าแตะหรือว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าพอมีพรมสวยๆสักผืนหนึ่งปุ๊บเนี่ยค่ะมันจะ complete look นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะนอกจากพรมจะเติมลุคให้บ้านทันสมัยหรือว่าเป็นคลาสสิกเป็นสไตล์ของลูกค้าได้แล้วเนี่ยพรมยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยค่ะเพราะว่าพรมเนี่ยเวลาเราทำอะไรตกหรือทำอะไรหกหรือเราหกล้มนะคะพรมเนี่ยแหละเป็น safety แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการ absorb เสียงด้วย
จุดเด่นก็คงจะเป็นเรื่องของความที่เรามีความเป็น varieties qualities and unique very unique นะคะ เรียกว่ามา Express เนี่ยสามารถสั่งทอได้ทุกรูปแบบ เราไม่เคยทอดทิ้งงาน แล้วเราเร็วจริงสมชื่อ Express ค่ะ เขาอยากได้ภายในกี่วันแล้วก็ผลิตให้ได้ค่ะ รวมถึงการออกแบบทีมงานที่แม้ดีไซน์มันอาจจะซับซ้อนนะคะ หรืออาจจะดูยากแต่เราชอบ อย่าทำงานง่ายๆ Express พี่ชอบงานง่ายค่ะ Express ชอบงานยากหน่อย เพราะว่าความที่เราถ้าทำงานทอมือค่ะ ถ้าคุณไม่ unique อ่ะมันก็ซื้อข้างถนนได้อ่ะ พรมทอมือจำเป็นต้องมีความประทับใจและบ้านของคุณต้องไม่ซ้ำกับใคร นี่คือความยูนิคของพรมทอมือ สังเกตและทำการบ้านไว้ค่ะ ไม่ใช่เข้าไปตัวเปล่าๆ ปกติและเป็นคนทำการบ้านกับลูกค้าทุกรายค่ะ แล้วก็จะหาแบบเอาไว้คร่าวๆในการที่จะเข้าไปพบจะไม่ไปมือเปล่าค่ะ ลักษณะของบุคคลมันมีความหลากหลายนะคะ ถ้าเรารู้ไลฟ์สไตล์ของท่านแต่ละเจ้าเนี่ยค่ะ เราก็สามารถจะ support ความต้องการของท่านได้ แล้วก็มาดูกันว่าสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยมันถูกไหม เพราะบางทีเราก็เดาเอาถูกไหมคะ มันก็จะไม่ตรงซะทีเดียวหรอก แล้วก็บางทีบางท่านอาจจะบ่นว่าแพงไป เราก็ต้องหามีราคาเผื่อไว้ให้ท่านเลือกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอด 51 ปีของเราเนี่ยวิกฤตเยอะมาก แต่สิ่งที่คุณพ่อสอนเอาไว้เนี่ยนะคะคือเรื่องเงินเนี่ยห้ามมีปัญหากับใครเด็ดขาด ดังนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามทุกวิกฤตได้หมดเลย แล้วก็ทุกวิกฤตทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งนั้นนะคะพี่ก็จะให้ความสำคัญเรื่อง integrity กับลูกค้าเองถ้าชิ้นไหนมีปัญหาหรือว่ามีรอยตำหนิอะไรนิดหน่อยพี่ก็จะบอกลูกค้าตามความเป็นจริงว่าชิ้นนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะหรือว่าชิ้นนี้วางแล้วไม่สวยค่ะชิ้นนี้นั่นดีกว่านะหรือว่าบางท่านนะคะบอกว่าอยากจะเอาไปแต่งคอนโดจะไปปล่อยเช่าพี่ก็บอกว่าอ๋อถ้าแค่ปล่อยเช่าโทษนะคะราคาค่าเช่าเท่าไหร่ราคาค่าเช่าไม่แพงโอ้รุ่นนี้ก็พอนะคะไม่ต้องไปตัวนั้นก็ได้นะคะช่วยลูกค้าประหยัดงบด้วยซึ่งเราก็จะช่วยลูกค้าคิดหมดเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่แน่ใจนะคะเราก็จะส่งเซลล์ของเราเนี่ยค่ะไปวัดพื้นที่แล้วก็เอาเนื้อพรมเนี่ยไปแนะนำให้ถึงที่เลยว่าไปวางกับเฟอร์นิเจอร์นั้นๆแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงพี่ก็เลยออกบริการพิเศษอันนี้นะคะว่ามีบริการให้เลือกถึงบ้าน เวลาจะเลือกของแต่ละอย่างเนี่ยพี่จะ imagine เลยนะคะว่าถ้าพรมชิ้นนี้ไปวางไว้ที่บ้านลูกค้าเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะ
เขาคือเจ้าของบ้าน เขาต้องเห็นทุกวัน เราไม่ได้เห็นนะ เราออกแบบเสร็จแล้วเราไปถูกไหมคะ แต่เขาต้องเห็นทุกวัน การอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบทุกวันมันไม่มีความสุขอะจ่ายเงินแล้วเราต้องอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา happy เห็นทุกวันก็มีความสุขทุกวัน ลูกค้าที่สั่งซื้อของ Express Carpet and Decor เราไป เขาก็ happy นะคะบอกว่าพี่หวานจัดการให้ดีจังเลย เขาเคลียร์ว่าเนี่ยเห็นทุกครั้งคิดถึงเราทุกครั้ง พี่เนี่ยเรียน SCB ด้วยนะคะ เป็น IEP รุ่น 11 ค่ะ รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เข้ามารู้จักกับ SCB ตอนสมัครก็สมัครเข้าไปเองนะคะ เห็นตรงเว็บไซต์แล้วก็ลองสมัครเข้าไป ก็โชคดีได้เพื่อนที่ดี ได้ผู้บริหารของ SCB ที่เข้าใจร้านค้า ก็นำกลับมาบอกทีมงานที่ออฟฟิศที่บ้านนี้ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะต้องไม่ลืมก็คือ partner ทางการเงินโควิดรอบนี้ที่มาปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะมี SCB เนี่ยโทรเข้ามาพี่ก็โทรไปถาม SCB ด้วยว่ามี soft loan อะไรบ้างที่จะ support ธุรกิจของเรานะคะ SCB ก็ offer soft loan มาให้เราตอนนั้นก็happy มากๆก็ต้องขอบพระคุณ SCB อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่จริงสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการทำงานไม่ว่าจะงานอะไรในชีวิต สิ่งนั้นก็คือ passion ค่ะ คุณจะต้องหลงไหลในสิ่งที่คุณทำก่อนทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีความสุขในการที่ได้ส่งมอบความงามให้ลูกค้าไม่ว่าจะกี่ generation ร่วมกันนะคะรักสิ่งเดียวกันทำสิ่งเดียวกันนะคะแล้วก็ค้นให้เจอว่าสิ่งนั้นคืออะไร ไม่ว่าอะไรก็หยุดคุณไม่ได้ค่ะ